กินเลยกินเลย
กินแล้วเหรอ
กินเลยอ่ะ
ไอ้
โอ้โห
อืม
เสียยังเสียยัง
อร่อยมากยัง
เปรี้ยวจังเลยอ่ะ เสียมันอ่ะ หยอกหยอก
คุกกี้ไหมครับ
เดี๋ยวผมจริงผมพูดเล่นดูก่อนได้นะครับ
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
ได้
คุกกี้ไหมครับ
ไม่เป็นไรอุดหนุนของที่ของขาย
มาดูก่อนก็ได้นะครับ
ขายเนี่ย
ไม่ซื้อเลยเหรอครับสวัสดีครับ คุกกี้ไหมครับซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วเลยอีก Hello
ฮัลโหล
Today we have cookies, lot of cookies. 各位大家过来，我们今天有 cookie。
ดูได้นะครับคุกกี้บราวนี่มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมคูตองก็มีนะครับบานอฟฟี่ก็มีจ้าดูก่อนได้เลย
คุกกี้ไหมครับซื้อวันนี้ได้กินวันนี้นะฮะ
นะ
ได้ไม่ได้กินก็ไม่ได้กินเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
คือร้านนี้เป็นขนมหวานอยู่แล้วอะ
หวาน หมด หมดหมดเต็มบูธแล้วเนี่ย
เปรี้ยวเลยนะอ๋อเปรี้ยวอยู่แล้ว
เยอะแล้ว
แม่ครับคุกกี้ไหมครับ คุกกี้ไหมครับ
ดูก่อนได้นะครับ
นี่ขายถึงกี่โมง
ขายถึง ร้านปิด4 ทุ่มครับ
หาวชื่อมาหาวชื่อมาอร่อยไหมคะ อร่อย
ดูก่อนได้นะครับ
กินเยอะๆจะได้โตๆโอ้โห จริงมันโตโตมากเลยเนี่ย ไม่ครับ หัว
คุกกี้ไหมครับ เขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ คุกกี้ไหมครับ
กี้ไหมคะ
คุกกี้ไหมครับ
กี้ไหมคะ ขายหน่อยขายหน่อย
ดูก่อนได้นะครับด้านซ้ายด้านหน้าด้านบนด้านหลังนะครับ
ฉีกเลย รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยอร่อยไหมครับ
ดูก่อนได้นะครับ
รถพอแล้ว
ไม่อุดหนุนน้องอุดหนุนน้อง
คุณหนูนะ แล้วก็ไปเขียนว่าอันเดียว
ไอ้
เดียมอน
你好，คุกกี้吗？过来过来，
过来过来
可以用阿里杯。
可以不可以不可以ไม่มีไม่มีไม่มีอาลีเพย์
กำลังคิดว่าจะต้อง
你好
เนี่ย
你好
Do you have some cookie? If you don't have come here, we have a lot of cookie here.
Yeah.
ใช่有福ใช่有福ใช่ปะใช่有福ใช่ปะใช่
คุกกี้ไหมครับ
ที่ไหมคะ
อันนี้คือผมหิวอะ
ได้เลย
หิวใช่ไหม
มาบูธนี้อิ่ม
บอสขายบอสขาย
ดูก่อนได้นะครับ
ช่วยทำเงิน
คุกกี้บราวนี่บลูเบอรี่ชีสพายนะครับตอนนี้บราวนี่คุกกี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผม
คุกกี้มานี่ นี่นะ อืม
มาเลยเล่นเข้ามาครับผมดูก่อนได้เลยจ้า
ไม่
คุกกี้มีทั้งแบบชิ้นแบบกระปุกนะครับคุณตองกินได้กินกับกาแฟตอนเช้านี่อร่อยอร่อยครับผม
ไอ้บอส เอาน้ำอะไรกูกินเนี่ย ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
กูยังไม่รู้เลย
ไม่รู้ น้องยังไม่ได้กิน
บอสแล้วเนี่ย อะไร ที่เช่ามาเนี่ย
ใช่ อ่า สี่
ซื้อได้นะครับต่อแถวซื้อด้วยนะครับ
ไม่ได้
ดูก่อนได้นะครับ
ต่อแถวซื้อได้นะครับ
คุกกี้บราวนี่บลูเบอรี่ชีสพายนะครับ
คุกกี้บราวนี่
คนจีนเยอะเหมือนกันเนาะ
จริงเยอะมาก F
ขายเวลาขายคนจีนต้องขายเสียงดังขายเนี่ยเขาไม่ซื้อ
คุกกี้
ในไลฟ์ ในไลฟ์ถามว่า
ภาษา
F พ่อค้า ตะกร้าไหนคะ
เอฟพ่อค้าตะกร้า
F
Anytime Cookie เลย
Anytime คุกกี้ครับมาเลยครับเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
อ่าโอเค
6 นะครับผมหน้าร้านเซ็นนะครับผมมาเลย
โอเค
ถามภาษา คุกกี้ภาษาจีนคืออะไร
ไม่ใช่อ่ะ
คุกกี้
จำ
มันต้องมีศัพท์เฉพาะด้วยเหรอ
มันจะมีปิงชีหลิงที่มันเป็นแบบไอศครีมแต่ว่าคุกกี้มันคืออะไรใช่ไหม
ดูก่อนได้นะจ๊ะดูก่อนได้นะครับคุกกี้บราวนี่บลูเบอรี่ชีสพายจ้า
จำไม่ได้
บานอฟฟี่ก็มีนะครับ
คุกกี้บราวนี่
ปิ่งการ
อ๋อปิ่งการปิ่งการใช่ปิ่งการ
การ
ปิ่งการปิ่งการ
ปิ่งการ
ตุ้ยเลย ตุ้ยเลย
各位大家，这里有饼干，好吃好吃的，
好吃了好吃
过来过来。
ตัวอะไรอร่อยมาก
你好你好
ดูก่อนได้นะครับบราวนี่มีโปรโมชั่นนะครับ
มันต้องรัวๆต้องรัวๆ
3 ชิ้น 199 บาทนะครับดูก่อนได้จ้า กระปุกเล็กกระปุกใหญ่มีหมดเลยนะครับ
ผมหิวอะ
ดูก่อนได้นะคะ
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
ไหน ได้มา
ซื้อแล้วซื้ออีกได้ภายในขาด ซื้อแล้วซื้ออีกได้
เดี๋ยวเราซื้ออีกได้
ครับ โอ้ ซื้อแล้ว
อันนี้กระปุกตังค์อันนี้กระปุกว่าเป็นมิตรแล้ว
คุกกี้ไหมครับคุกกี้ไหมครับอันนี้ขายจริงไม่ได้ขายเล่นนะฮะ
ดูก่อนได้นะครับ
ขายจริงๆขาย
ซื้อได้นะครับไม่ได้
สวยๆดู
จริง
ขายเล่นนะฮะ
ไหมครับ สวยๆดูก่อนไหมครับ
ๆมาดูได้นะคะ你好你好
สวยเข้าไปด้วยกันเยอะมาดิห่อเกลือ
你要看什么
ดูก่อนได้
กิน 饼干啦
饼干
คุกกี้
巧克力饼干
โอ้ย
对
ด้วย
ทำจนไม่ยกคุยอ่ะ
嗯
ถูกมาก
ดูก่อนได้นะครับ
คนจีนเราขายชิ้นละ
ใช่
ฮะ ฮะ ชิ้นละ400เลย
สวัสดีครับเราขายของกันจริงๆนะครับไม่ต้องมี
เราเป็นมิตรนะครับพวกเราเป็นมิตรกันนะครับ
ไม่ได้มายืนเล่นๆนะครับ
เป็นเวน
มิตรไหนครีมนะครับ
แจก
ข้าวหลามของหมกก็มี
ข้าวหมกก็มีสายไหมก็มีข้าวหลามก็มี ข้างหลัง ข้าวหลาม ทานอะไรไหมครับเอาอะไรไหม
ไอ้บอสเดี๋ยวกูลืมเนี่ยมีเท่าไหร่นะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ของซื้อของขาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของซื้อของขาย
20 บาท
20 บาท
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
รถ
45
รวยมาก คิดตังค์หน่อย
3,000เนี่ยไม่ผมไม่ขออะไรเยอะพี่
เฮ้ย <laughs> ร้องไห้แล้ว
ผมไม่ขออะไรเยอะ ของซื้อของขาย
ร้องไห้แล้ว
โอเคอันนี้ของใช้
พี่บอสกลับอาทิตย์หน้าค่ะ
ว่ากลับไปที่หน้าแล้ว
อันนี้จดหมายจ้ะ
ใช่พี่บอสกลับอาทิตย์หน้าแล้วค่ะ
ดูก่อนได้นะครับคุกกี้บราวนี่นะจ๊ะ
ไลฟ์บ้านนะคะไลฟ์บ้านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านน้องบอสนะคะ
มาครับมาอุดหนุนกันได้นะครับ
ไดโน่เดอะเวมาช่วยซื้อกันนะครับ
ไดโน่เดเอ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณนะ
มาเลยมาเลย
เปิดถึงวันที่
คะ
28 นะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
นะ ใช่
ใช่
สุดท้ายหมดแล้วหมดเลยไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่นะครับผม
มาแล้วเลย
ใช
เพราะเราคือ
่
Anytime Cookie นะครับ
ใช
ไม่รู้
่
ใช่คือไม่รู้ว่าจะ
อยากเปิดเมื่อไหร่ก็เปิด
ไม่รู้จะทำเมื่อไหร่
เหมือนรักไม่รู้ภาษาอันนี้ก็เมื่อกี้ไม่รู้เวลา
ใช่ เหมือนกันเลยครับผม แล้วตอนนี้นะครับก็ Century of Love นะครับผมก็
ไม่ชื่อ
คุณพูดแล้ว
เออ
ตกใจ เนี่ยตกถึงจะตกไว้นั่นเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวนะเนี่ยจำได้ในทวิตนะเปิดแล้วนะครับผม
อุ้ยเขาตามติดตามเราเนี่ย
ติดตาม
ติดตามโอ้โหทุกอย่างของพี่ทุกคนผมติดตาม
คุกกี้ไหมครับคุกกี้ไหมครับ
ที
คุกกี้ไหมครั่บกล้วยโดนฉาบก็มีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมี
เอาเลยเดินสายก็
เอาด้วยเหรอ
มีไหม
ที่ไม่มีอะไรขายเลย
เฮ้ย
เอาตอนถั่วเลยเอง โอ้ย
ซื้อแฟรนไชส์ผมไม่ได้
ราคาไปก็ได้ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันไหน
อันนี้
เออว่าบอสขายแฟรนไชส์
149
ดีดเองขายแฟรนไชส์ละ
แฟรนไชส์
อ่ะวันนี้ 10,000
อันนี้เท่าไหร่
79
อุ้ย
ทำตัวยุ่งยุ่งทำตัวยุ่งยุ่ง
ยุ่ง
30,800
โอ
โอ้โห308
้
บาท
ทำตัวยุ่งยุ่งเดี๋ยวคนก็มาซื้อ
เดี๋ยวซื้อมา
นี่โอนได้เลยครับ
ทำตัวยุ่งยุ่ง
ถือ QR code เดินรอบเลย
เดี๋ยวคิดว่า
ทำตัวยุ่งยุ่ง
ไม่ต้องซื้อแต่โอนก็ได้ครับ
อยากโอนก็ได้ donate ได้นะคะ donate ได้
มีหลายอย่างเลยครับ
นะคะ
ดูก่อนได้นะครับ
เมื่อวานพี่เอสก็มาซื้อ
ทำตัวยุ่งยุ่งตัวยุ่งทำตัวยุ่งยุ่ง
ตัวยัง ก็ขายน่ารักเอ้ยจัดร้านจัดร้านแล้วโอ้จัดร้านโอ้ก็ขายยุ่งมาก ขำไหม
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวขอเรียงใหม่เรียงใหม่พี่
เฮ้ยจัดใหม่อุ้ย
เรียงใหม่ดีกว่า
ยุ่ง
ไม่ต้องสนใจใครก็มาซื้อ
巧克力
เลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่
小啊，小，OK，一个一个
อ๋อ
这一个是吗？
啊，一个巧克力，巧克力
谢谢
OK，谢谢。
เชีย
ออเดอร์ออกแล้วเย้
139 บาท
ออเดอร์ออกรัวๆเลยค่ะ
130
19 139
139
Just one. Just one.
200 เอ้ย 300 you get a one small picture. Oh, you have a picture. Okay.
谢谢
ทุกคน
你快吃点好吧，因为明天不会吃了。开玩笑的。谢谢。
谢谢你。
拍照可以吗？
可以拍照。真的。
แล้วน้องขาย400เป็น300
โอ้โหบอสนะบอสโอนนะ
谢谢
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรของซื้อของขาย
ดูก่อนได้นะค
ถ่ายไว้ถ่ายไว้บอสถ่ายไว้
ถ่ายสลิปนะ
หนุนหนุนน้อง
可以可以可以
ดูก่อนได้นะครับ
可以
บราวนี่ครับบลูเบอร์รี่ชีสพายก็มีนะครับ
ฝากพี่ถือฝากถือโทรศัพท์ไลฟ์พี่หน่อย
บานอฟฟี่ก็มีนะจ๊ะ
ซื้อได้นะครับ
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่โอเค
อร่อยอร่อยนะครับ
บอสมึงต้องใส่น้อย
เอ้ยขอบคุณค่ะ
วางแล้วนะ
จ้า
ซื้อได้นะครับรีบซื้อนะครับโอ้ย
คือ
มาเล่นแซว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 กินหมดก่อนโอ้โห
เดี๋ยวเขามีลูกใหม่แล้วนะ
เขาแซวเขา
เต็มเลย
เต็มอ่ะเมมมันเต็มหมดแล้ว
ลงดีกว่า
เขาแซวว่าพ่อค้ากล้ามแน่นน่ะพ่อค้ากล้ามแน่น
你好你好
ห้องน้ำไปทางไหนนะ ห้องน้ำไปทางไหน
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 โอ้โห
อยู่ทางไหน
ไม่มีผมไม่มีเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยไหนชี้ดิห้องน้ำไปทางไหน
ใหญ่กว่ากูอีก
อุ้ย
ไม่มีแต่เก่งแล้ว
ไม่มีแต่เก่งรอ
ได้ได้หรือว่าเราถอดเสื้อไหม
ถ่ายวิดีโอไปที่
เขากำลัง เอาขอแมวกวักหน่อย ขอแมวกวักหน่อยเงี้ยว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 
ดูก่อนได้นะครับ
แม่เป็นลูก
นะครับ ดูก่อนได้นะครับคุกกี้บราวนี่บลูเบอร์รี่ชีสพายนะครับ
你好，你好，可以看过来。
We have promotion here.
可以看过来。ใจมาหา เลยเหรอ
ตั้งใจมาหาขนมเนี่ย
ใช่จำได้ จริง จำได้สิ
เก่งนะ
เย้
เอาอะไรดีครับวันนี้
วันนี้ว่าจะมาซื้อบานอฟฟี่ยังไม่ได้ซื้อ
เฮ้ยนี่ไง
ชิ้นดีครับ
ผมกินไปแล้ว
วันนี้พิเศษไหมครับ ราคาคูณ3
พ่อค้าสามคน
แล้วเป็นแฟนคลับ
ค่าตัวแพงครับผม
เมื่อวานกินผักไอ้ไทยปกติแล้วนะอร่อยมาก
อ๋อวันนี้เอาไหมครับ
อ๋อนี่ค่ะ
รับไหมครับบานอฟฟี่กี่ชิ้นดี
คนเกาหลีอายองฮาเซโย
อันยอง
안녕하세요. คุกกี้คุกกี้
Do you want cookie? Come on, like just like
We have banoffee choux cream, blueberry cheese pie, and crouton.
Very delicious.
Oh, you can try.
Special ingredient from Thailand ผงชูรส
อร่อยไหมครับ
เอาสักอันไหมครับ
ได้ไหม Oh, this one.
เฮ้ยอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
ชากีเหรอ
So everything is good in this. This one is banoffee, choux cream. ใช่
อร่อย อ๋อ ซื้อเยอะน่ารักจัง
อันนี้เค้กช็อกโกแลต
บลูเบอร์รี่ชีสพาย
미안해 미안해 하지 마.
ชีสเค้ก
내가 시원해 해주잖아.
ไอ้อะ
아니 이게 블루베리야. 난 초콜릿 먹고 싶어.
ช็อกโกแลตมีเป็นคุกกี้ครับ
너는 돈이 없어.
นี่ฮาว看过来可以看过来啊可以看过来
You want a big one or this one? We have
We have two size.
Eight pieces or four pieces?
来
259.
可以看过啊。
39. โอเค
我们要买什么？看一下有没有好吃的。
我
它那个是饼
我也
面包干
饼干饼干巧克力饼干巧克力饼干
อ๋อไม่เอาบลูเบอร์รี่เหรอครับ
บลูเบอร์รี่
โอเคครับ
โอเค บอสอันนี้ใส่จริงป่ะ
จริงครับ
ใส่ได้
เ
408 บาท
ครับ
Give you one photo.
เอาเราขาย
408 บาทครับ
ใช่ไหม
Yes.
สนุกแล้วผมเตรียมแล้วสนุกไหมสนุกแล้ว
เดี๋ยวพาไปขายเกษตรแฟร์
ให้รูปด้วยนะ
Hello, welcome. We have brownie, blueberry cheese pie, and then this choux cream
Oh.
ที่ขายเนื้อย่างมาก่อนสมัยยังไม่มีเนื้อคู่
banoffee.
Hello. You can take one
ใครว่าเหนียวแข็ง
of this.
กัดไปที่ฟันแตก
แลก
You can choose one.
แบงค์ 20เลยได้ไหม Just a moment. Okay.
Which one?
Just บอกเขารอตังค์ทอนแป๊บนึง
Okay. You can wait for change. อ๋อ
Choux cream.
ชื่ออะไร ชื่อบอสค่ะ
You like some cookies?
He's the main
เอารถที่ยัดมาเดียว
We have almond cookie and chocolate cookie.
He's the main actor from the Across the Sky.
Chocolate?
안
Wanna try this one?
근데 똑같은 테레비만
You want brownie?
나왔잖아.
No? Oh, we have brownie too. If you like. No?
나는 빵이 할래. 나는.
ลูกค้าแน่นมากค่ะลูกค้าแน่นมาก เข้าร้านรัวๆเลยค่ะ 감사합니다
เป็นแฟนคลับคนเกาหลีค่ะ เพื่อนชื่อจินนี่ค่ะ
อ๋อจินนี่โอ้ I remember you.
ขอบคุณค่ะ
안녕
사랑해요
사랑해
ขอบคุณค่ะ
What is A7?
487，你给1000给他找就好了。500块，500没有零吧？
Okay.
487。
400，
บอสอย่างนี้บอสชิ้นละเท่าไหร่
ไหนครับ
ชิ้นละเท่าไหร่
ชิ้นละ
ชิ้นละ49 บาทค่ะ
ไม่มีโปรโมชั่น
98 บาท
3ชิ้น139 บาท
อ่า
开玩笑的มันหมดอายุวันไหนเก็บได้กี่
Which one?
วัว
This one I recommend for the
Nice.
eat today. Today. Yeah. But this one is like a week. Yeah.
แฟนๆพี่ออฟโรด
Refrigerator.
เต้า
ต้องใช้การ์ดปะ
แล้ว
ไม่ต้องครับ
มันออฟฟิศ
Can you can keep for like a few weeks. Yeah.
139อันนี้คือของ
ใช่แลกตังมาแลกตังทอนมา
โอเคครับของพี่เขาเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะคะ ของ
139
139
เขาเท่าไหร่นะ
ต้องทอนเท่าไหร่คะ
ไม่อันนั้น
139ทอน
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไลฟ์อยู่
มันง่ายมากโรส139โทร11ใช่
61
61 61
เป็นมิตรมากค่ะ
61 61
แล้วระหว่างที่บ่นไปก็
92 61
92กับ
เนี่ยไม่เป็นไร
ใช่
61 แล้วก็มี 92
อ่ะ92
61ก่อน
เอา61
90 2 บาท
พ่อค้าคิดเงินไม่ทันละค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อ
ไซโยนะเอายังไม่ได้ขนมเหรอ
ขนม
ขนมอ๋ออ๋อโอเค
ลืมไป
พูดภาษาไทยเก่งมาก
ไทยเก่งมาก
ไม่ใช่เก่งมาก
ครับ อ๋อทำงานอยู่ที่นี่ อ๋อเรียนที่นี่
อ๋อ
เก่งมากเลยครับ
ฝากซีรีส์ Century of Love ด้วยนะครับ
ฝากซีรีส์
มีโอกาสอยากไปเกาหลีเหมือนกันยังไม่เคยไปเลยครับ
แฟนมิตเกาหลี
เกาหลี
ดูก่อนได้นะครับ
บ๊ายบาย
ชีสพายนะครับ บาร์บีคิวก็มีนะครับดูก่อนได้นะครับ
เขาแซวพี่เอารถเด็กเด็กการเงินทอนเงินไม่ถูกแล้ว
วุ่นเกิน
วุ่นเกินวุ่นเกิน
แม่เขายังไม่รู้ราคาคุกกี้
ยังไม่รู้ไอ้
เขารู้นี่เขาคิดไวแบบ
ไวมาก
เลย
สมองกลเลย
มาครับผมใครอยู่นนทบุรีอยู่ต่างจังหวัดก็นั่งเครื่องบินมาซื้อตอนนี้เลยครับ
นั่งมาเลยอะบินมาเลยครับบินมาเลยครับพ่อค้าขายถึงวันพรุ่งนี้นะคะ
วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะมาได้นะคะ แล้วพี่ๆมากันอีกไหมคะ
ดูก่อนได้นะครับ
มาได้ไหม
ไม่ได้
มาไม่ได้แล้วเนาะงั้นวันนี้อยู่กันยาวๆนะ
ฮัลโหลครับพ่อ ป้าอยู่บนสวรรค์
โอ้ย
ป้าผมไม่ว่าง
เศร้าเกิน
คุยกับเน็กเซียนอยู่
เฝ้าเง็กเซียงท้องเต้
วันนี้ป้าทุกวันนี้คุยกับป้าตลอดกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้ว
คุยกับป้า คุยกับขอหน่อยอยากรวย
แถมสองใจครับสามใจเลยครับ
ขอได้ไหม
เขาบอกว่าคนเชียงใหม่ดูตั๋วเครื่องบินแล้วเนี่ยจะบินมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยดูตั๋วเครื่องบินแล้วครับ
จริงคนเชียงใหม่อ่ะ
แค่ดู
ฮะวันที่ห้าวันที่ห้านะโอเค อ๋อวันที่ห้างาน TikTok
TikTok มาได้ครับ
มาได้นะคะ
location โปโปมาก
บ้านน้องมอสขายต้าห์อู๋ออฟโรดเรียบร้อยค่ะ
ได้เลย มีไหมอีกไหม
พรุ่งนี้มาปะ
มา
พรุ่งนี้มากี่โมงคะ
มาจะมาที่เที่ยงครับ
อยู่ถึงเย็นไหมอ่ะต้องรอเลิกงานอ่ะ
ได้นะ 447 บาทจะ500แล้วอีกนิดนึงไหมครับ คุกกี้3ชิ้นร้อย
ให้คนข้างหลังช่วยขายหน่อยดิ
บอกซื้อคุกกี้3ชิ้นร้อยเอาไหมครับ
คุกกี้นะครับ3ชิ้นร้อยคุกกี้3ชิ้นพันครับ
ราคาเป็นมิตร
ซื้อกับพ่อค้าคนไหนดีคะ
มันเป็นกึ่งกลางครับ เรามาเจอกันระหว่างตรงกลางครับผม มันจะไม่กรอบมากแต่มีความ chewy อยู่ด้วยครับผม
แล้วก็มีความแน่นหนึบ
ใช่ ไม่กรอบแบบกรอบแตกเลยครับ แต่ว่ากรอบแบบมีความ
หนึบ
อยู่
อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่าง
อร่อยค่ะจริง
ถ้าชอบหวานก็แนะนำเป็นช็อกโกแลตครับ แต่ว่าถ้าไม่ชอบหวานมากก็แนะนำเป็นอัลมอนด์ครับ กินกับกาแฟตอนเช้าอร่อยครับผม ใช่ครับตอนนี้มีโปร3 ชิ้น 100ครับ
ใช่ไหมคะมันไม่มีเป็นพวกแบบ ที่เป็นแบบเออใช่รวมแบบ
รวม รวมไม่มีครับต้องเอาไปรวมในท้องเอง
รวมกันในท้อง รวมกันในท้อง
เม็ดมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นมะม่วง
แต่ว่าถ้า feel คล้ายเม็ดมะม่วงก็เป็นแอลมอนด์นี่แหละครับเป็นนี้เป็นถั่วเป็นเม็ดเลยเหมือนกันครับ แอลมอนด์เรานี่ใช้ ingredient พิเศษนะครับอันนี้แอลมอนด์อเมริกา
ไม่มีให้ชิมใช่ไหม
ไม่มีครับแอลคุกกี้ไม่มีครับแต่ว่าอันนี้มีให้ชิมนะจ๊ะลองชิมไหม
อะไรอ่ะ
ครูตอนครับผม
ได้ได้ที่ไรบ้าน
มันเป็นขนมปังกรอบครับที่เราจะเห็นกันในซีซ่าสลัดแต่ว่าอันนี้อบด้วยเนย
แอดมินฝากซื้อได้ไหมคะซื้อได้ซื้อได้ เอาอะไรดีคะ ฝากพี่ออฟโรดไปเลยไหม
ครับผมทำยาก
คิมเดอะเวย์บอกฝากซื้อได้ไหมคะ
ฝากด้วยนะครับค่าหิ้วนะครับ
คิดค่าหิ้วเอาคิดค่าหิ้วพ่อค้า
ผมส่ง ถึงบ้านเลย
โอ้โหพ่อค้า
ขับรถไปส่ง
ส่งถึงบ้านเลย
เราจะเห็นในซีซ่าสลัดครับแต่อันเนี้ย
นี่ไม่ต้องแอดมินแล้วเดี๋ยวพ่อค้าบูธ Anytime เรา
อันนี้
ขี่รถไปส่งเลยขี่รถเบนซ์ไปส่งเลย
ครับผม
นี่
ยิงแล้วยิงแล้วเรียกคุณนะครับ
ต้องเรียกคุณออฟโรด
คุณออฟโรดนะครับดูแต่งตัว
คุณกันตพลนี่วันนี้เป็น
คุณกันตพล
วันนี้รับบทเป็นพ่อค้า Anytime Cookie
ครับ
มาซื้อน้องกันเยอะๆนะคะ
ได้
ซื้อกันเยอะๆนะคะ ใช่ค่ะมาซื้อ
แต่น้องจะอยู่ในใจคุณ
อยู่ในใจของทุกๆคนนะคะ เย้ไม่ถ่ายพ่อค้าแล้วไม่ถ่ายพ่อค้าแล้วพ่อค้าถ่ายไป
กาแฟเหรอครับ
ไม่ลำเอียง
บอสถ่ายไปแล้ว
อันนี้คะ
อะไรก็
อะไรวะอะไรวะคุกกี้กระปุกเท่าไหร่ คุกกี้กระปุกเล็ก 139 ค่ะ กระปุกใหญ่ 259 บาทค่ะ
149 บาท
มีรส
ทุกอย่างวัตถุดิบเรา
ช็อกโกแลตกับอัลมอนด์นะคะ
ฝากซีรีส์ด้วยนะ
อะไรนะคะ ฝากซีรีส์อ่ะฝากซีรีส์ด้วยนะคะ
แต่ยังไม่ได้ดูเหมือนกันแต่ว่าสนุกมาก
สนุกมาก
แต่ว่ายังไม่ได้ดูเลย
เห็น
ให้ดูเลยดีกว่า
เห็นรูป behind the scene ออกมาแล้วแบบ
เท่าไหร่ได้ดู
สุด
teaser
คือผมดูคือผมเห็นโปสเตอร์แล้วทุกคนผมเห็นโปสเตอร์แล้วทุกคน
ๆมันเป็นยังไง
รอดู
มันเป็นยังไง
โปสเตอร์นะครับผมบอกได้เลยว่า
ใช่แต่ถ้าคุกกี้ขาย
บอกได้เลยว่า
บอกเลยว่าของรักไม่รู้ภาษาก็คือดีแล้วใช่ปะ
แต่บราวนี่ก็มีโปรอยู่
อันนี้คือแบบ
ดี ดี ดีไม่รู้จะอวยยังไง
สองอันนั้นที่เขา
มันดีมาก
You want some cookie?
ชีวิตเราดำรงอยู่ด้วยของหวานนะครับถ้าเราไม่มีน้ำตาลในเลือดเนี่ยเราก็จะไม่มีแรง
Cookie with me is much more delicious. So
Sure.
You wanna choose me? Cookie is on the way.
โอ้
รับอะไรดีครับคุกกี้อัลมอนด์ไหมล่ะ
สุดยอดแพรวพราวมาก
อันนี้ผมว่าเกรงใจ
ใหญ่
เกรงใจพ่อค้านี่ขั้นเกรงใจแล้ว อยากเห็นออกบูธเองเลยเนี่ย
คุกกี้ไหมจ๊ะ
คุกกี้ 3 ชิ้น 100ค่ะ3 ชิ้น 100อันนี้3 ชิ้น 139ค่ะ ใช่ ชิ้นละ49 บาท 3 ชิ้น 139 บาทค่ะ ดูก่อนได้นะคะ
บราวนี่ครับ อันนี้ไม่หวานมากครับ
เป็น 586 บาท
ไม่ได้ขายนะครับ
อันเมื่อกี้น้องไลฟ์ในตู้เย็น
โอเคโอเคโอเค
ปกติชอบกินแบบรวมมิตรใช่ไหมครับ
พ่อค้าคะจะมีเปิดบูธอีกไหมอีกนานเลยค่ะ อีกนานเลย
อ๋อมะม่วง
รอกลับไทยรอบหน้าเลยค่ะ ต้องมาแล้วนะทุกคนพรุ่งนี้ขายเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
สองอย่างเลยครับพี่ถ้าเลือกไม่ได้นะครับบางทีเรา
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ รีบๆมากันนะทุกคน
อร่อยทั้งสองอย่าง
เดี๋ยวผม
แบ่งเลยชิมยาก
เดี๋ยวผมซื้อให้พี่ชิมเลย
นี่อุ้ย
พ่อค้าแบบ
อ่ะซื้อให้พี่ชิมเลยพ่อค้าอุ้ย
ขอบคุณนะครับ
ถ่ายสลิปหน่อยลูกถ่ายสลิปหน่อยค่ะ
มันจะมีความ
นู่นนู่นนู่นทางนู้นทางนู้น
ไม่ได้กรอบแบบ
อ๋อน้องถ่ายเอง
ไม่ได้หวานมากครับไว้กิน
ขอบคุณค่ะแอดมินขายเก่งมาก บอสกลับอเมริกาวันไหนอ่ะอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ
อ๋อกินโอวัลติน
น้องมาอาทิตย์เดียว
หวานโอวัลติน
วันนี้อยู่ถึงกี่โมง อยู่ยาวๆไปเลยค่ะ 2 ทุ่มกว่าๆได้มั้ง2 ทุ่มกว่าๆรีบมากันนะคะ ใครเลิกงานแล้วรีบมากันนะคะ วันนี้พ่อค้าเข้า3 คนเลยนะคะบูธ Anytime Cookie
ความอร่อยก็จะ
ความอร่อยคูณ3ไปเลยค่ะ หวานฉ่ำความอร่อยคูณ3
เอา3 ชิ้นเองเหรอ มีเป็นกระปุกด้วยนะ
ความพยายามพ่อค้านะคะ
พ่อค้าขายของหรือขายกล้ามคะ อุ้ยพ่อค้าขายของหรือขายกล้าม
มีเท่าไหร่บ้างนะ มาบอกมา
249บวก9 219บวก
บวก140 389
ไม่ผิดแน่นอน โอเค
วันนี้ได้3เลย
อุ้ย
ขายได้ เออแต่พี่ไม่รู้ว่าสองคนได้หรือเปล่าแต่น้องบอสได้
แอลมอนด์ล้วนเนาะ
ซื้อไปแล้วกระปุก
อาบน้ำไปทันไหม ไม่น่าจะทัน ดิ่งมาเลยค่ะ คุณบาร์บี้น้องบาร์บี้
อันนี้
choc chip เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ถั่ว
เออถั่วซองมัน
ซอง
เปลี่ยน
ใช่
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ซื้อร้านนี้พ่อค้าแถมรอยยิ้ม นี่
เป็นแมวกวักด้วย
นี่เงี้ยวเงี้ยว
428 บาทครับ
ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมแถมลูกนะ
อะไรนะครับ 49 บาทครับ ใช่คัสตาร์ดครีมครับ
ใครถ่ายสลิปหน่อยนะใครถ่ายสลิปหน่อยนะ
รับไหมครับ
สวัสดีค่ะดูก่อนได้
เฮ้ย
79 บาท
นะคะดูก่อนได้ค่ะ
507 บาทครับ
507 บาทซื้อครบ300 ได้รูปนะคะ
อ๋อสแกนได้เลยครับ
โอ้ยขายเก่ง <laughs> ซื้อครบ300ได้รูปน้องบอลนะคะซื้อครบ800ได้รูปใหญ่นะคะ
ใส่ได้ไหมลูก
ดูก่อนได้นะคะสต็อกเหลือไม่เยอะแล้วนะคะทุกคน
507 บาท
507 บาท
507 บาทครับ
แถมพิเศษให้นะครับแถมเป็นทิชชู่นะ
แถมทิชชู่
ขอถ่ายสลิป
เฮ้ย
แถมทิชชู่และช้อนให้ด้วย
อะไรอย่างเงี้ยให้เรา
ทิชชู่และช้อนให้
ปกติดูช่องวันไหมครับ ไม่ได้ดูว่างๆเดี๋ยวเดือนกรกฎาฝากดูด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
ฝากด้วยนะคะ
ขอถ่ายสลิปหน่อยครับ
เดี๋ยวรบกวนขอแทนเลย
กลับมาติ่งขายได้นะครับคุณภาพไม่แพ้เกาหลีเลยพวกนี้
เอ๊ขอบคุณค่ะ
อันนี้แกงพระเอกช่องวันเลยนะคะแกงพระเอกช่องวัน31
ถ่ายรูปหน่อยได้ค่ะ
ได้ค่ะ อ๋อ
เฮ้ย จะถ่ายข้างหน้าร้านไหม หันเข้ามา
โอนเงินทางแอดมินแล้วฝากขนมได้ค่ะรับอะไรดีคะ รับอะไรดีทั
เข้ามา
กทวิตบ้านได้เลยค่ะทักทวิตบ้านได้เลยค่ะ
ตัวเล็กเราไปอยู่ข้างหลังอีก
ชนแล้วครับ
ทุกคนใครอยากซื้ออะไรแล้วฝากน้องๆทักทวิตบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินซื้อแล้วฝากแทนได้เลย
เดี๋ยวรบกวนไม่ถ่ายรูปแล้วนะครับไม่ถ่ายรูปให้พี่ออฟโรดนะ
ไม่ถ่ายรูป ไม่เป็นไรหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรเขาเข้าใจ
เซลฟี่ไม่น่า
เขาซื้อแล้ว
ได้
ได้
ได้จริงเหรอเอากลับแล้วหรอ
บ๊ายบาย เจอกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนขอวางขอไลฟ์ก่อน